สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเทสสินค้าของลูกค้าชื่อคุณ สุทธิพงศ์นะคะ สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปจะเป็น vimoto v8 อาการก็คือชาร์จไฟไม่เข้า เปิดไม่ติดใช้งานได้สองวัน เบื้องต้นทางเรา เช็คสินค้าของลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวสินค้าของลูกค้านะคะ จะเป็นเลข serial แล้วก็ void guarantee ตัวนี้เป็นตัวของลูกค้า ก็คือใช้เข้าปกติค่ะ แต่เปิดไม่ติดตามที่ลูกค้าแจ้ง ดังนั้นนะคะ ร้านค้าจึงทำการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าก็คือจะเป็นตัวนี้ จะเป็นเลข serial ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวเดิม อันนี้ตัวเดิมของลูกค้า ตัวนี้ตัวใหม่นะคะ เราเปลี่ยนแล้วก็ทำการชาร์จแบตแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเปิดเครื่องนะคะ โอเค เปิดติดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นหูฟังของลูกค้าที่ลูกค้าส่งกลับมานะคะ โอเค ล็อกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองเทสบลูทูธนะคะ กดค้างปุ่มใหญ่ ไว้นะคะ ไฟก็จะวิ่งสลับกัน จากนั้นเราไปที่ การตั้งค่าในมือถือของเรานะคะ ไปเปิดสัญญาณบลูทูธ vimoto v8 ขึ้นมาแล้วนะคะ กดการเชื่อมต่อได้เลย ตอนนี้ไฟกระพริบ เริ่มช้าลงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเดียว ก็คือสีน้ำเงิน เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงนะคะ
ส่งพี่ไก่ส่งให้พี่ ไม่อันนั้นน่ะที่พี่บอกว่ายอดมันเท่าไหร่ใช่ไหมหนูก็บอกว่าเนี่ยหนูก็เลย forward forward ไปให้พี่ดูว่ามันยอดเท่านี้ที่หนูบอกเขาไปที่ว่ามันลบสามพันกว่าบาทค่าไทโลแล้วอ่ะ อืม ตั้งแต่กี่โมงแล้วพี่หนาว
เปิดเพลงแล้วนะคะ ใน YouTube กดข้าม เพิ่มเสียง โอเค ในเครื่องเต็มแล้วนะคะ เราเพิ่มที่โทรศัพท์ โอเค นี่นะคะ เสียงออกปกติ ลดเสียงนะคะ ลดเสียงปกติ เพิ่มเสียงก็ปกตินะคะ โอเค อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวก่อนส่งกลับเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตให้ลูกค้าเต็มก่อนนะคะ แล้วก็เราจะทำการส่งสินค้ากลับคืนให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ